สวัสดีครับ พบกับผมบูธอีฮงมดแดงนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถยอดนิยมสำหรับคนที่ชอบแนว touring นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดอย่างแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือ Vespa แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า Touring มาพร้อมกับสีใหม่สีทรายด้านนะครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆเลยครับและจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับ มาดูที่ไฟกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความคลาสสิกของ Vespa ไฟกลมที่มาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ช่วยส่องสว่างในทั้งกลางวันและกลางคืน หน้าปัดเรือนไมล์เป็นระบบดิจิตอลแม้ว่าตัวถังจะมีขนาดเล็กบรรจุน้ำมันได้แค่ เจ็ด ลิตร แต่สมรรถนะการขับขี่มีความคล่องตัวสูง สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทั้งในเมืองและทางไกลได้อย่างลงตัวแน่นอนครับผมมาต่อที่ระบบเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ ไอ เจ็ต สูบเดี่ยว สี่ จังหวะ สาม วาล์ว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ซีซี ระบบหัวฉีด อิเล็กทรอนิกส์ ระบบระบายความร้อน พัดลม ระบายอากาศแบบหมุนวน โช้คหน้านะครับ จะเป็นโช้คหน้าไฮดรอลิก แบบแขนเดี่ยว ทำงาน สอง ทิศทางพร้อมกัน มอบความสะดวก โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยว ปรับระดับการรองรับน้ำหนักได้ถึง สี่ ระดับ ดิสเบรก ทั้งหน้าและหลังครับ สบายต่อการเดินทางให้การขับขี่นุ่มนวลและยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยการดีไซน์ที่พักเท้าจะมีส่วนโค้งเว้า ซึ่งจะทำให้ผู้ขับขี่สามารถวางเท้าบนพื้นถนนได้อย่างถนัดและสามารถทรงตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพิเศษที่เสริมเข้ามานะครับผมก็จะเป็นตะแกรงเหล็กและกระเป๋าสองใบแบบ touring นะครับผมบอกเลยว่าสวยถูกใจสาย touring แน่นอนครับผม ล้อหน้านะครับจะเป็นของ Maxxis นะครับผมขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบขีดสิบเอ็ด นะครับล้อหลังก็เช่นกันนะครับผมของ Maxxis หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบ นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านผู้ชมมาสัมผัสจริงๆมันสวยมีความเป็น touring ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทั้งในเมืองและทางไกลได้อย่างดีเลยทีเดียวครับและท่านผู้ชมที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือจะไปที่ศูนย์บริการของเราทั้งสามสาขาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่เวสป้ามหาสารคามร้อยเอ็ดเวสป้าและกาฬสินธุ์เวสป้าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยครับผมและสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ